สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลําเพลิน OFFICIAL ครับ พระเอกนั่นนี่
เขาจะเปิดตอนไหนอ่ะ
จะซื้อเหรอ
เออ
อีเลีย ซื้อให้แม่
เนี่ยอยากได้ใช่ปะ
เออใช่ปะ
เปิดตอนไหนอ่ะ
เปิดยังมันเปิด
พี่อยากได้
มาลาผ้าไหม
เปิด8 โมงพี่มาเปิดตอนนี้ได้ไหมครับ
โทรเลย
อุ้ย
ได้อ่ะเดี๋ยวเอาตู้กลับ
อุ้ยเพิ่นสิซื้ออีเลีย เพิ่นสิซื้อชุดให้แม่เพิ่น ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มปตทปตทใช่นี่
ฮะ
อันนี้อยู่ไสนี่
ฮะ
สารคามแม่นบ่
ตอนนี้อยู่สารคาม กันทรวิชัย
เอาติเอามันมีทั้งพี่พร้อมติ เอามีแฮงติครับโอ้ยเรามีแฮงกับเสาแล้วล่าสุด
อะไรนี่เหรอ โอ๊ยทำไมสวยจังเลยอ่ะ
มาเจ้าสีแดง
อุ้ยเรียกถ่ายไปตัดชุดเนี่ย
เอามีแตัวผู้อยากได้ชุดมัน
ว่าจะบอกเนี่ย เดี๋ยวตัวเขาเอามาอย่างนี้เลย
ปาด พาไปเซเว่น
อยากเป็นคนซื้อเสื้อเนาะรุ่นน้ำเพิ่น เนี่ย มีเงินบ่
หลังจาก เงินสด หลังจากที่เมื่อวาน
จากไปเนี่ยผู้จือบ่ได้แต่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะอาหาร200 เบอร์ลอยแบบ
เออ เพราะว่าเขาบ่ได้นอน
เมียนบ่ได้นอนใจลอยจักผู้ใดเป็นไผเนี่ยแบบ ร้องเพลงแบบ ช่วงเช้าแบบ
เออ
มันฟังดนตรีบ่ฮู้เรื่องแบบมันงุ้งงิงงุ้งงิงในหูแหม่
เออ
ก็เลยว่าอุ้ยแม่คนรำคาญแท้มื้อนี้เครื่องเสียงมันเป็นในเครื่องเสียงเป็นน้ำหูข่อยซั่นดอกข่อยก็เลยนอน
ปวดสมองเลยเนาะ
เออมันเป็นแบบว่า
ตกใจมัน ไม่ว่ามัน เพิ่นเฮ็ดอีหยัง หลังจากเมื่อคืนนี้ก็
ไม่เป็นน่ะ
ทำไม
แปลนแห้ง
โอเค
อย่างเลย
อ้าวตายแล้ว คนยกเขาแล้วไม่เอาไม่บอก เชิญอายไปนะ
โอ้
เสียงหมดเลย เจอผู้บ่าวมีแฟน
มีงานจ้างอยู่ อยู่สุสาน เกียร์ยวน เอาเพิ่นจ้างเป็น
เสียงมวนกระดอก
เพิ่นร้องให้ไปร้องเพลงให้ฟรีฟัง มันมีเด้ เออนั่นแหละ นี่แหละสิ่งที่ต้องการ
เอ้ย
ผีนี่แบบ
มาเลย เยี่ยมเลยไอ้แบบนี้ปะ
เสียงแบบนี้นี่สะเทือนใจผีแฮง
เสียงมีเอกลักษณ์เสียงมีเอกลักษณ์
แม่น
นับรับระหอระหอระหองละว่ามันเชื่อให้
เออ
ที่มาพบสอนมันบดีก็ขยันร้องเหลือเกินแบบคนหามก็บ่หามผู้ใดสู้ของอะไรอยู่เนี่ย
<laughs>
ทำไมมันคือบ่หามสันเด้เอาวันไหนมันคือบ่มีน้ำมันนั่นน่ะ
เอา มาลองเอาก็กำลังลองฟังม่วนๆเนาะก็เลยบ่ห้าม
พี่ทำไมมันไม่มีน้ำเลย ไม่มีเลย สักครั้ง
อย่าว่า อย่าว่า
จริงไม่มีเลย
ซื้อไปซะก่อนน้ำยังกินไปซะก่อน
เฮ้ย เมื่อกี้เป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้มันเปิด รถมันดัง สรุปเซเว่นนี้ไม่มีอะไรนะ
นี่คืออะไรอ่ะ
น้ำ
มันแสบบ่
เป็นรสส้ม รสส้มไหม กินขนมปังก่อนล่ะตอนนี้
ช่างแฟนรักเกิดเราหลายปี อยากลองกินอันนี้เบิ่ง
โอ้โทรเจนเอามาเลยบ่นี่
เดี๋ยวคือบอกว่า
เอาไว้ในลัง
ไม่มันไม่ในรังเสียนั่น
เอาไปไว้ในลังจั่งใด๋เดี๋ยวนี้เขาสิกิน แทนที่สิเอามาขึ้นรถบ้านอะ เอาเถอะ
หนูอยากลองอันนี้ได้ไหม
เออลองรถ อยากได้ตัวใดถูกใจตัวใดซื้อตัวนั้นล่ะ เอาขนมปังปิ้งไม่มีหรือ
กล้วยกล้วยกล้วย กล้วยมะละกอกล้วยส้ม
ขนมปังปิ้งบ่มี
เป็นมะละกอกล้วยส้ม
มันคือเบิดคักเบิดแหน่
กินไปก่อนสำนีไปก่อนไปนะค่ะไปนะ
อืม อืม
จะเอง
มิดซีรีส์เลยวะ
อะไร
เอา งานเราก็มาจอดรถนะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าก็จั่งซี้ล่ะ ขี่รถเติมน้ำมันไปงานต่อไป เดี๋ยวเราอยู่ที่อบต.ไทยเจริญครับ องค์การบริหารส่วนตำบลไทยเจริญ อำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์275 กิโลนะครับตอนนี้เราเดินทางมาได้แล้ว นะครับ20 กิโล เดินทางไปเลยครับพี่น้องครับเพราะว่าระยะทางไกลนะครับ หลังจากที่พักผ่อนมา2 มื้อเนาะพี่น้องครับ ทุกคนก็ได้พักผ่อนกัน บ่บุ ไม่รู้เหมือนกัน เออ แต่ว่าเราก็ได้เดิน เราบ่ได้พักผ่อนนำเพิ่นดอกพี่น้องเราได้ไปเดินเรื่อง คือบ่เอาถุง ฮะ คือบ่เอาถุง เราไปเดินเรื่องทำที่ดินนั่นแหละมันก็เลยบ่ได้นอนได้พัก
ไม่ก็ มันมีเรื่องราวเยอะแยะนะที่เขา
หลากหลายนะครับพี่น้อง
ที่เรียกว่า มันติดสิ่งปลูกสร้างนั่นล่ะ ต้องไปขออั่นใบสิ่งปลูกสร้างแล้วบัดนี้เขาเจ้าบ่เซ็นให้เพราะว่าเขาเจ้าไปประชุม7 มื้อจั่งสิมานะคะ เราก็เลยบ่ท่าเราก็เลยเอาโอนแต่ที่ดินบัดนี้บ้านเราจะรื้อออกเพราะว่า ถ้าเราไปขอแล้วเวลาเรารื้อเราก็ต้องไปขอ อั่นหนังสือรื้ออีกแม่นบ่
อืม
มันก็จะบ่แล้วว่าเราสร้างใหม่เราก็ต้องไปขอสิ่งปลูกสร้างใหม่คือเก่าจั่งซี้แหม
อืม
เราก็เลยว่าเออ
เฮ็ดอันนี้ไปโลด
แม่นเพราะว่าเราสิม้างถมดินแล้วก็เราก็จั่งสิ สิ่งปลูกสร้างเราก็ไปขอทีหลัง
เออ
บัดนี้เป็นชื่อเราเดะบัดนี้เพราะว่าเราเป็นเจ้าบ้าน ชื่อเรา
เอาพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องบาส ลําเพลิน OFFICIAL ครับ
ช่วยกัน
เบิ่งคลิปให้ได้เด้อพี่น้องครับช่วงนี้เริ่มมาถ่ายคลิปแล้วนะ ลงคลิป เพราะว่าเรามีความฝันว่าเราอยากเอาไปต่อเติมบ้านนะครับ พี่น้องก็มาเบิ่งคลิปเพื่อ บ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็น ส่วนหนึ่งในการสร้างบ้านของเราในครั้งนี้นะครับเอาพ้อกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ